นั่งนะ นั่ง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  ขอมืออ้าร่วง
กำลังหัด layla อยู่
ขอมือ ขอมือข้างนี้ มา หมอบ หมอบ เก่งมาก
หมอบแล้วคอยด้วย
คอย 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 กินได้ นั่ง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  หมอบ เก่งมาก แกล้งตายดิ แกล้งตาย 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 ข้างนี้ด้วย
อืมท่าตายเขา
แกล้งตาย เก่งมาก
สบายมากเลยท่าตายนี่ชอบมาก
แกล้งตาย
ลุกมาเร็ว
เอ้ยหมอบ หมอบ
ลุก
กลับมา เอ้ย <laughs> ไม่ยอมลุกค่ะ อึบ หมอบ คอย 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 กินได้ ไหน สวัสดี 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 เก่งมาก สวัสดี สวัสดี ขึ้นมา สวัสดี สวัสดี ขึ้นมา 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 สวัสดี สวัสดี เก่งมาก หมดแล้ว